คนไข้มีการเจ็บก้นกบมานะฮะไหนลองลุกสิฮะ ปกติเนี่ยพอเวลาลุกจะเจ็บเนาะเนี่ยเขาเจ็บตรงบริเวณนี้เลย อ่าชี้เนี่ยอ่าตรงนี้เลยนะ ตรงก้นกบเนี่ยก็คือ ตรงบริเวณนี้เลย มันจะเป็น
กระดูกตรงเนี้ย
กระดูกแหลมๆอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะแต่ว่า
พอเวลาเรานั่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะกด
อืมมันจะ
ถ้านั่งนานๆ ยิ่งขับรถวันละกี่ชั่วโมงนะ
เอ่อช่วงที่เป็นเยอะๆนี่คือห้าหกชั่วโมง
ห้าหกชั่วโมงไหนลองนั่งสิฮะท่าที่นั่งแล้วเจ็บคือท่าท่าท่าอะไรเอ่ย นั่ง อย่างเงี้ยจะเจ็บไหม
จะรู้สึก
ใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดนั่งขึ้นมา
จะน้อย
จะไม่ค่อยเจ็บ อ่าถ้านั่งพิงมันจะเจ็บ
ใช่
เพราะว่ามันจะลงน้ำหนักมันจะกดลงเต็มๆเลยนะ
มันจะลงกดลงไปตรงนั้น
ทีนี้วิธีการแก้ไขนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย สมมุติเรากินยาฉีดยาอะไรไปเนี่ย เดี๋ยวมันก็เจ็บอีก ถ้าเราไปนั่งนานๆ
อืม
คีย์ก็คือว่าเราต้องไปซื้อนี่ โดนัท pillow โดนัท pillow เป็นอย่างนี้ คือหลักการก็คือว่าให้ตรงบริเวณร่องเนี่ย มันเอาไอ้ตรงกระดูกตรงเนี้ยไปอยู่ตรงร่องพอดี มันก็จะไม่กด พอไม่กดปุ๊บมันก็ไม่เจ็บ ไม่ได้กดสักเดือนนึง เดี๋ยวมันก็หายเอง เพราะฉะนั้นอันนี้นะฮะ กระดูกก้นกบอักเสบ สามารถแก้ด้วยการไปซื้อหมอน โดนัทหรือหมอนอะไรก็ได้ที่มันมีร่องตรงเนี้ยนะฮะทำให้ก้นกบมันไม่ทิ่มอาการก็จะดีขึ้นนะครับ